สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
การใช้พลังงานทดแทนในปัจจุบันมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นการจัดนิทรรศการพลังงาน ยั่งยืน ก็เพื่อให้ชาวบ้านเข้าใจถึงความสำคัญและตระหนักถึงการใช้พลังงานทดแทนอย่างรู้คุณค่า แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
พลังงานยั่งยืนทำเองได้ใช้ได้จริง นี่เป็นป้ายนิทรรศการพลังงานแน่ๆเลย ฮิวเรามาถึงกันแล้วครับบูธแรกที่เห็นอยู่นี้ก็เห็นจะเป็นกังหันลมระดับครัวเรือน ส่วนอันนี้เป็นเครื่องสีข้าวพลังงานแสงอาทิตย์ และบูธนี้ครับน่าสนใจไม่ใช่น้อยเป็นผลงานของน้องๆชื่อโครงการว่าสั่นไหวให้ไฟฟ้า ยังครับยังไม่หมดมีบูธเกี่ยวกับพลังงานทดแทนอีกมากมายให้ได้ดูกัน และที่เราเห็นนี่ก็คือนิทรรศการพลังงานในโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียงซึ่งจัดโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับ
สิ่งที่ปตท.ยังมองเห็นว่าเรายังมีจุดที่เราน่าจะเสริมให้มันมีความยั่งยืนมากขึ้นก็คือเรื่องของพลังงานที่ชาวบ้านทั้งหลายจะสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาพลังงานเชิงพาณิชย์ที่ว่ามาแล้วนะครับพลังงานที่ว่านี้ก็คือชาวบ้านสามารถที่จะใช้พลังงานแสงแดดพลังงานลมหรือว่าพลังงานน้ำนะครับหรือว่าจากที่มีอยู่ตามวัสดุธรรมชาติเอามาผลิตเป็นพลังงานใช้เองในครัวเรือน
แสงแดด ลม น้ำ โอ้โหว้าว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 ฟรีทั้งนั้นเลยนะครับแต่ก็สามารถที่จะนำมาเป็นพลังงานได้และถ้าทุกคนสามารถทำได้จริงก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานลงได้ถึง 30% จากค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแต่เอ๊ะ แล้วผมไปอยู่ที่ไหนมาล่ะครับเนี่ยผมถึงไม่เคยเห็นนิทรรศการพลังงานที่มีความหลากหลายแบบนี้มาก่อนเลยล่ะครับ
งานครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เราหันมาทำนิทรรศการในเรื่องของพลังงานชุมชนอย่างจริงจังแล้วเราคิดว่า สิ่งที่เราทำวันนี้นะครับชุมชนทั้งหลายเนี่ยก็จะได้เห็นตัวอย่างของจริงอ่ะแล้วก็สามารถจะนำเรื่องเหล่านี้เอาไปดำเนินไปปฏิบัตินะครับที่ชุมชนของตัวเองได้
แหม่จะว่าไปแล้วการจัดนิทรรศการพลังงานอย่างนี้บ่อยๆก็ดีนะครับช่วยให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ด้านพลังงานทดแทนระหว่างกลุ่มชาวบ้านด้วยกันเองเพราะเขาสามารถซักถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากชาวบ้านที่มีความรู้ได้โดยตรงและนอกจากนี้ชาวบ้านก็ยังได้สัมผัสกับของจริงได้ทดลองได้ลงมือปฏิบัติจริงอีกด้วยล่ะครับ
ทุกครัวเรือนสามารถที่จะทำอะไรต่ออะไรที่จะช่วยลดภาวะโลกร้อน นะฮะไม่ใช่แค่ประหยัดพลังงาน แต่เราสามารถผลิตพลังงานทดแทนต่างๆนะครับ เพื่อจะได้เอากลับมาใช้ แล้วก็กลายเป็นพลังงานหมุนเวียน
หากทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของพลังงานทดแทนแล้ว เชื่อได้เลย ว่าพลังงานจะไม่มีวันหมดไปอย่างแน่นอน
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน